ดอกงามๆจ้ะพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ยสาวผู้บ่ทันได้ตั้งขากล้องจ้ะพี่น้อง ลืบ อ๋อดอกจูม นี่จ้ะ มากันหลายคนอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะสาวผู้ยางมาจากบ้าน ได้สำนีแล้วจ้ะ ไม่ได้ขึ้นภูเนาะมื้อนี้ นี่จ้ะ ป้าแถวบ้าน ไปลุงกันต่อจ้ะ มีดอกหนึ่งจ้ะ ดอกงามดอกเนี่ย นี่จ้ะ
เฮ็ด หลายหลาย
เก็บไปก่อนเฮาแม่เนาะ
หลายคัก
พี่น้องเฮ็ดนาแหล่จ้ะ
มันน่ะแหล่แหม หลายหลายมาเก็บเอา
มันนั่นนี่ มันแหล่น้อยเดียวหนึ่ง เนี่ย งามดี
ทำนี่แกงแซ่บ
แมน
เขาหลายพอ
จ้ะ
มันอยู่ในหินต้น
เก็บที่หลังเจไทย <laughs> เจ้าของเจ้าเสียตั้งกล้องได้ นี่แหละจ้ะหาน้ำบานเนาะจ้ะ อยู่ใต้หิน ดอกงามงาม เพิ่นฟ้าวเลยเพิ่นย่านเฮาลัดหนาเพิ่นบ่เห็นน่ะ เฮ็ดนาแหละ ดอกงามดี จุ่มหน่อยนึงจ้ะเฮ็ดนาแหละเนี่ย ก็หัวตะเกิด ได้สีนี่จ้ะ ได้สีบ่แล นี่ ถือฝนน้ำจ้ะ กำลังจูม ก็หน่อย ปลาเห็ดปลาหน่อยๆเนาะ เดี๋ยวจักซุปก็เอา เห็ดอีหยังเนาะอยู่ในผุดไหม โอ้ยเห็ดอีหยังเนาะอยู่นี่ อาสิแม่เห็ดตะไคร้
เห็ดหยัง
เห็ดตะไคร้ หอม อ่อนอยู่ เห็ดเพาะแกบ อ่อนๆอยู่
ปิดใบตอง ฝนตกน้ำตัวนี้เขาปิด
ห้อยผลแค่จนมุน
สิเอาคักตัวดอนนี่ เอาเฮ็ดหน้าแหลกตัว
จนมุนอุ่ยปุ้ยแม่ห้อยเพิ่นเอาแม่
ออกเฮ็ดละโงก ข้างหน้าเฮ็ดละโงกมันก็ออกเฮ็ดละโงกเฮ็ดละโงก
จิเฮ็ดตัวอย่างได้อยู่นี่เนาะ โอ้ดอกนี่ดอกใหญ่จ้ะ ก็ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องโอ้เหลือตาเพิ่น เห็ดทานสิได้บุ นี่จ้ะ สิแม่นเห็ดทาน เห็ดทานจ้ะ
อย่างสั่นไม่ดี มันเลี้ยงกินน้ำเค็ม
จุ่มหน่อย เห็ดทาน โอ้
อันดอกฮักเอายุติ
น้อง
อันดอกแตก
ตั้งกล่องยาก
ดอกแตกแล้ว
เห็ดทาน
แล้วมึงสิเอาเหลือ
แม่น ที่ว่าออกหลายๆนะ
โอ้ยมันกูเคลียร์ไม่ขาดเอาหรอก โอ้ยนี่ตั้งตะขา
<laughs>
โอ้ยมึงดูล่ะดอกไปใส่ เอาโหลดเนาะ
ดอกสิไปฟูกิน
โอ้นี่ดอกนะ
เห็ดมันสีไว้เร็ว
แม่น ได้แย่งคอยเด้อผู้ใด
โอ้ย ไม่อยากใส่เด้อค่ะสียากที่ดีเลยไม่แย่งใส่เด้อ กูยากแล้วกูยากที่นี้เลย
นี่ดอกหนึ่ง ไปหาหม่องต้องตั้งกล้องยาก พี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง
นั่น ต้มมูยาก
สวยอยู่ ตัวประทันได้น้ำมูอยู่
งามไหมใสป๊าดดอกบักไง
ขายัง <laughs>
นี่ล่ะคุณเหรอ
เห็ดทาน
ญาติ
เห็ดทาน
ญาติตะมุนญาติ
ย่านมูญาติเพคะเพราะว่าผู้ข้าหาหมองตั้งกล้องยาก
ญาติสิคะญาติสิคะ
ญาติเพราะหมดอะไรซุปเดียว
มันบ่น้อย
นี่จุ่มหนึ่งจ้ะ จุ่มน้อยๆอยู่ น้ำแม่พี่น้อง โอ้ ไปตาหลินแถวที่นี่ ใสดี ล้างมือก่อน น้ำเย็นดีดี
สองหัวมัน
บ่เห็นยังวะ เห็ดท่านดอกหนึ่งจ้ะ เนี่ย
สองปี
พี่น้อง โอ้ดอกน้อยดอกแบบนี้
มันก็ทั้งไหนวะ มันคือเป็นปุ่มดีแต่ละมั้ง ไปหนอง
มันเสร็จกูนะตอนเย็นบักหอยเหลืออีกหน่อยเนี่ย
หาหม่องตั้งกล้องบ่ได้
จะกี่แซ่บๆอยู่นะเมืองตอนเย็นนะ
ดินกับลม โอ้
เย็นแน่นอนก็
ดินลมแห้งพี่น้อง
นี่กับตา เขาเอาเห็ดหยังค่ะ ที่มันไม่ขายแล้วเอาเห็ดนี่
เฮ็ดหยัง
เห็ดปวกไง
แมนป้านี่ล่ะ ดอกนึงจ้าเฮ็ดนาแหละ
ได้สองสามดอกว่างหัน มันเห็นดอกง่ายๆมันดอกง่ายๆบางๆเลย
เน่าไปเนี่ย เอาได้บ่เนาะ
ไม่ได้
โอ้ยไก่แล้วละ พี่น้อง เอาได้อยู่
เห็ดทานดอกง่ายเนาะ
โอ้หมดหมดหมด
ที่ได้มาดอก
สะผู้ปอเห็ดปวกจ้าพี่น้อง นี่จ้า เห็ดปวกดอกงามๆจ้า พี่น้องเขามารับชมใหม่สะผู้ฝากกดติดตามในเด้อจ้า นี่จ้า ดอกหนึ่งจ้าพี่น้อง เล่มขี้เก่าเพิ่นห้อยเพิ่นเอาเหรอจ้าพี่น้อง เห็นแตาห้อยเพิ่นเอา มันก็สิออกเป็นหมู่พุ่นละจ้าคิดว่าเห็ดปวกตาบจ้า นี่ แยกจากหมู่มาย่างพระทันเพิ่นหลาย <laughs> แยกจากเพิ่นมา ดอกงามๆจ้ะพี่น้อง โอ้ เห็ดทานเหรอจะส่วนมาก ดอกนี้คือสีเนาพี่น้อง เนี่ยโอ้บ่เนา โอ้ยนึกว่าตะเนา นึกว่าตะเนา โอ้ยบ่เนา ได้อยู่จ้ะ นี่ได้ เห็ดมันปูจ้ะ เบิ้ง เต็มกากสากอยู่พี่น้องต้นแนวเดียว พุ่นล่ะ ต้นแนวเดียวเด้จ้ะพุ่น <laughs> เต็มป่าอยู่จ้ะ แล้วผู้ว่าเอาจ้ะ เห็ดก้อดอกหนึ่งจ้ะ นี่ดอกที่สอง นี่ดอกหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะดอกหนึ่ง งามๆอยู่จ้ะ หมานจ้ะมื้อนี้ โอ้นึกว่าแต่สิบ่ได้ เห็ดกอเหลียง ผมกำลังเกิด
มันจ้องมันหยังล่ะบัดจ้องหยัง
งามเลยจ้ะ
มันจ้องมันหยัง โอ้ยหาเห็ด
ฝนก็กำลังสิมายาย
เมื่อวาน
เฮ็ดจั่งใดเฮาบาดเนี่ย
เขาใส่หลัง
เห็ดก็เริ่มได้หลายแน่แล้ว
โอ้ย
พุ่นล่ะแต่ดอกงามๆ กำลังจุ่มๆอยู่ เห็ดกอเหลียง
เนี่ยเอาไปยังก็ขึ้น ไปใส่กันไปโกบวกถึงก็บอกที่หนีไปเห็น
โอ้ยเน่าเบิดยาย เน่าเบิด
เอา
พุ่นน่ะ
คนก็ไปคือมาดีล่ะ
เขาบ่เปิดกอไม้
ผู้ที่เหงาไม่
พุ่นน่ะ โอ้บักหลายดอกเน่า แต่ก็เอาได้อยู่ ดอกนี่ไปเมืองมิดแล้ว ดอกนี่ก็ไป ดอกนี่เด้ ตามกันบ่โอ้ตามกันหมด โอ้แต่เสียดายถ้าย้ายเบิ่งนี่ สี่ดอก
โอ้ย ตาหาเลยเนาะ
ไปเมียงมิดเบิดแล้ว คนบ่เข้าไปได้ทั้งนั้น สองดอกงามๆเน่าบ่ โอ้ยตั้งกล้องบ่ได้ แข็งๆอยู่ เห็ดก้อเหลียงแม่นบ่ยาย เห็ดก้อเหลียงบ่อยู่นี่
แม่น ก้อนยังแต่มันสิดอกไงดิ
ดอกใหญ่ดีพร้อม
สิดอกไงก็ทั้งคู่ถูกว่า
ปุ่นน่ะ โอ้ยเสียดายขันบ่เน่าเฮาก็สิได้หลาย
<laughs>
ทั้งสองดอกนี่โอ้ยงามๆฝนก็กำลังมา โอ้ยนอน
ไปเอาไป ปาดโอ้ ได้เห็ดดอกบางงามเพิ่น
ฝนมาแล้ว เฮ็ดจังไดเนาะ เน่าก็มี ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว ทำอย่างไรดีเราเนี่ย บักแห้งเลย
หาเสียงอยาก
ตัวสิฮอดบ้านได้ย่างมาไกล นี่ย่างมา เมื่อไหร่ขี่รถ สวยๆนี่แต่งามๆมือเนี่ย
เสียมันไหม ใส่ใส่มึงว่าอยู่ใส่
อยู่นั่นละ
หึ
หาหมองตั้งกล้องยากมิแต่สิลม โอ้ยเฮ็ดนาแหล่พี่น้อง สวยๆ โอ้โอ้โอ้จะอ่อนเห็ด นี่ น้ำบ้านป้าไก่ๆบ้านจ้ะแถวบ้าน เบิ่งพี่น้อง สาวผู้เหยียบแตกหมดจ้ะ โอ้ถ้าเสียดายแท้ เห็ดหน้ามุม นี่สาวผู้เหยียบด้วยจ้ะ โอ้ย ผู้หน่ะอีกอะ นี่ก็เหยียบจ้ะ โอ้นี่นี่นี่ เนี่ย เหยียบ โอ้สาวผู้ฝ่าวยานฝนตก โอ้ทางในผุนมันแม่นเห็ดตะไคร้บอ พี่น้องมึงดู โอ้ยมันแม่นบ่น้อพี่น้องเอ้ย โอ้ จุ่มเห็ดตะไคร้จ้าโอ้ย โอ้มื้อนี้หมัน จุ่มบักใหญ่ นึกว่าแต่คนสิเบิ่งเบิดแล้วจ้ะห้อยตีนมาเต็มอยู่ ย่านฝนมา ฝนก็ไปทางอื่นแล้วจ้ะ หรือว่าสิมาอีกบ่ มาแล้วมาแล้ว ดอกหนึ่งจ้า พี่น้อง เห็ดกอจ้ะ นี่จ้ะ แดงๆน้อยหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งจ้ะ เขี่ยออกจนแตก ดอกงามขนาดเลย พี่น้อง ดูหมานหมานจ้ะ เห็ดอะไรเนี่ย เห็ดอีหยังเนาะนี่เนาะ โอ้เห็ดหนามุม เห็ดหนามุม นี่ดอกหนึ่งจ้ะ พวกกำลังงามๆนี่ดอกหนึ่ง นี่ กำลังสวยๆจ้ะ ล้มแกงเลยซ้ำนี่หนามุมหนาเมา หาอ้วยเหรอจ้าบัดนี้สาวผู้ หากลับบ้านอีกระยะทางอีกไกลอยู่จ้าหมานแน่จ้ะพี่น้อง เกือบเต็มตา นี่ นี่จ้าหมู่เพิ่นจ้า ดอกพวงงามๆ ใส่ โอ้โห ได้หลายอยู่ นะ อันนี้ของสาวผู้ สวยมาก <laughs> เกือบเต็มตาอยู่ดอก ตาหน่อยเฮา ตาน้ำบาน ยางมาเอา อีกจักกิโลเฮาสิฮอดบ้าน <laughs> ยางกลับ <laughs> หัวเด้
ใช้บ่ได้เต็มตาเหรอดู
สวยอยู่เห็ดเฮา ขนาดบ่ได้ขึ้นภู แต่ของยายตางามๆตางามกว่าหมู่ <laughs> พุ่นล่ะมีหอดมัน เฮ้ยฝุ่นน่ะ มีแต่สวยๆจ้าพุ่นล่ะอุ้ย ขนาดบ่ได้ขึ้นภูเด้นี่
ไปดู
แต่คนได้สวยๆงามๆ
เฮ็ดอีหยังนี่คือดอกใหญ่
พุ่นน่ะ
ใหญ่
เห็ดกอฟูเนี่ยแดง
เฮ็ดอันตีนตำ
ใส่
ๆนี่
ใส่
เนี่ย
โอ้ได้ยกมาเบิ่งดูน้องคือพอดอกเดียว
แต่จังหวะตัวนั่นนั่น้นั่น
โอ นี่เห็ดกออันนั่น
อยู่ฟูเฮาดิเนี่ย
แมนเห็ดกอใหญ่
พวกนี้
ยายก็ได้อยู่นี่เด้ อันนี้บ่แม่นเห็ดกอธรรมดาแต่มันใหญ่พุ่นล่ะ โอ้สะอ่อนเห็ดอันกอ
กอธรรมดา
นี่เห็ดกอเหลียง
เดี๋ยวกูสิลอยมาใส่กับตา
เนี่ยเห็ดกอเหลียง
เฮ็ดตีนตำน่ะเนี่ย
แม่นอันนี้เห็ดกอเหลียง เนี่ยก็เห็นบ่พี่น้องเห็ดกอเหลียง นี่ แต่มันสิเป็นสีเหลืองน้อยๆเนาะปนขาว
เอาบ่เนี่ยกลางเนี่ย
มาพี่ละน้องไปก่อนจ้ะสำหรับมื้อนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ในเด้อสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
หลายคนอยู่หลายชีวิต
หมามีเจ้าของ
หมามีเจ้าของคันเสือกผูกคอ
อ๋อเขาขี้แตกไปบ้าง
แม่นแล่นน้ำบ่ทันตอนนั้น ปุ่นฝน
ไปหลับไปบ้านเด้อ บ้านนั้นของไปเล่น
เดินกลับบ้านอีก ประมาณ10 กิโล
เบิ่งดอกเห็ดแล้ว คุณเอาเห็ดหนาแหล่ดอกใหญ่โซอย่างดี
<laughs>